สวัสดีค่ะ Welcome to I Like English รายการที่จะทำให้คุณชอบภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องการบ้าน 10 ข้อ เพื่อการฝึกสมาธิ หรือ 10 Point Homework for daily meditation practice ในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาที่เราคุ้นเคยกันดี แต่ถ้าเราอยากแนะนำอธิบายเรื่องนี้ให้กับชาวต่างชาติได้ฟังกัน จะพูดอย่างไร ไปติดตามได้กับวิทยากรรับเชิญของเราในวันนี้ อาจารย์ชอนช่วงหน้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ชอน
สวัสดีครับ Star.
Today I would like to talk about 10 point homework for daily meditation practice. How can we explain this topic in English?
This 10-point homework is designed to help improve your meditation results. It works similar to the way a teacher assign homework, to reinforce the knowledge and understanding of what the students have learned at school.
การบ้าน 10 ข้อโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา มีประโยชน์เกื้อกูลให้ผลการปฏิบัติธรรมดีขึ้น เหมือนอย่างครูอาจารย์ให้การบ้านเด็กนักเรียน กลับไปทบทวนฝึกปฏิบัติเพื่อให้เกิดความรู้ ความเข้าใจ ความเชี่ยวชาญในเนื้อหาวิชาเรียนมากขึ้นค่ะ Reinforce แปลว่า เสริมสนับสนุนค่ะ
First, after each time you have made merit, bring your gift of merit to share with the people at home.
ค่ะ ข้อแรก เมื่อเราทำบุญแล้วให้นำบุญกลับไปฝากคนที่บ้าน
Let the merit nourish and protect you on the way home. Sharing your merit with the people at home gives them the opportunity to be a part of your merit, making their minds bright and pure, and the environment in your home conducive to meditation.
ทำให้บุญหล่อเลี้ยงรักษาตลอดการเดินทางกลับบ้าน เมื่อนำบุญไปฝากคนที่บ้าน ทำให้ทุกๆคนนึกถึงบุญตามได้ และมีส่วนในบุญ กระแสใจของทุกๆคนก็ใสสะอาดบริสุทธิ์ ทำให้สภาพแวดล้อมในบ้านเหมาะสมกับการประพฤติปฏิบัติธรรม Nourish แปลว่าหล่อเลี้ยง เลี้ยงดู Environment แปลว่าสภาพแวดล้อมค่ะ
Second, write the results of your meditation in a diary.
ข้อที่ 2 จดบันทึกผลของการปฏิบัติธรรม
This practice will help remind you to meditate regularly. It lets you recall your meditation results and helps you identify the flaws that impeded your results. Then you can make adjustments and improvements.
และการปฏิบัติอย่างนี้จะช่วยย้ำเตือนให้ปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ ได้ทบทวนผลของการปฏิบัติธรรม ทำให้เห็นเหตุของความบกพร่องในการปฏิบัติธรรม พบหนทางแก้ไข และพัฒนาให้มีความก้าวหน้าค่ะ Flaws แปลว่าข้อบกพร่อง Impede แปลว่ากีดขวางค่ะ
Moreover, you will be encouraged to meditate, and it will enhance your habit of observation.
ค่ะทำให้เกิดกำลังใจในการปฏิบัติธรรม และฝึกนิสัยช่างสังเกต enhance แปลว่า ปรับปรุงทำให้ดีขึ้น
Third, before going to bed, reflect on the merits you have accumulated.
ข้อที่ 3 ก่อนนอนให้นึกถึงบุญที่เราสั่งสมมาทั้งหมด accumulate แปลว่าสะสม
Your mind will stay with the merit and be nourished by it. It is a way to reap merit after the merit has been made. You will feel pleased that you have spent your time in a worthwhile way building virtue. You will sleep with happiness.
เพื่อให้ใจเกาะเกี่ยวอยู่กับบุญ ให้บุญมาหล่อเลี้ยงใจ เป็นการเก็บเกี่ยวบุญในช่วงหลังจากได้กระทำไปแล้ว เกิดความปลื้มใจว่าใช้เวลาหมดไปอย่างไม่สูญเปล่า ด้วยการสร้างบุญกุศลทำให้หลับเป็นสุข worthwhile แปลว่าความคุ้มค่าค่ะ
Fourth, sleep in the sea of merit.
ข้อที่ 4 หลับในอู่แห่งทะเลบุญ
You will sleep with awareness. When you sleep in the stream of merit, merit will nourish and protect you during your sleep.
เพื่อการหลับอย่างมีสติ หลับท่ามกลางกระแสธารแห่งบุญ บุญก็จะตามหล่อเลี้ยง ปกปักรักษาในช่วงที่หลับ awareness แปลว่าการรับรู้ตระหนักค่ะ
Fifth, awake in the sea of merit.
ข้อที่ 5 ตื่นในอู่แห่งทะเลบุญ
Awake with awareness. Awake amidst the brightness and purity of merit.
ตื่นอย่างมีสติ ตื่นท่ามกลางความใส ความสว่าง ความบริสุทธิ์ของบุญ การบ้าน 10 ข้อยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ในครั้งต่อไปเราจะมาติดตามการบ้านข้อที่ 6-10 กันค่ะ อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ
Today we have learned a lot of vocabulary about 10-point homework for daily meditation practice, as well as other useful words. For example, reinforce,
เสริมสนับสนุน
reinforce,
เสริมสนับสนุน
nourish,
หล่อเลี้ยงเลี้ยงดู
nourish,
หล่อเลี้ยงเลี้ยงดู
flaws,
ข้อบกพร่อง
flaws,
ข้อบกพร่อง
impede,
กีดขวาง
impede,
กีดขวาง
enhance,
ปรับปรุงทำให้ดีขึ้น
enhance,
ปรับปรุงทำให้ดีขึ้น
worthwhile,
ความคุ้มค่า
worthwhile.
ความคุ้มค่า สำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ และวิธีการอธิบายเรื่องการบ้าน 10 ข้อ เพื่อการปฏิบัติธรรมอย่างง่ายๆ หมั่นทบทวนกันเพื่อจะได้ใช้ภาษาอังกฤษได้คล่องมากยิ่งขึ้นนะคะ
Well, that's all we have time for today. Just always tell yourself that I like English.
I like English.
See you next time. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ